หนูหนูหยุดปฏิบัติอะค่ะอาจารย์อ่าเหมือนแต่ก่อนหนูจะรู้สึกตัวทั่วพร้อมใช่ไหมคะ
อืมอืมถูกแล้ว
แล้วอาอาแล้วอาจารย์บอกว่าให้ให้ให้เลิกปฏิบัติเลย
อืม
พอพอเลิกเลย มันก็เห็นเลยอะค่ะว่ามัน เห็นเห็นหน้าวันที่เลิกเลยอะค่ะ
ถูกถูก
มันจะเป็นแบบว่าอ่าว่างจากตัวเราข้างในตัวเราไม่มีอะไรเลย
อืม อืมอืม
แล้วก็ข้างนอกก็ว่างไปหมดมัน
อืม
เว้งว้างเหมือนใช่ไหมคะอันนี้ใช่ใช่รู้สองไหมคะ
ดีดีแล้วถูกถูก ใช่อันนี้รู้สองชัดนะรู้สองชัดมาก
ค่ะ
ถ้าเกิดรู้สองแล้วมันจะชัดอย่างนี้แหละนะมันจะมีมีไม่มีทั้งร่างกายนะไม่มีทั้งอะไรทั้งนั้นน่ะนะมันเป็นความว่างเปล่ามันเป็นโปร่งไปเลยโปร่งแบบไม่มีอะไรอ่ะนั่นน่ะคือรู้สอง
ค่ะ เหมือนเหมือนเหมือนเป็นอากาศแบบนี้ค่ะอาจารย์
ใช่มันมันไม่รู้จะเปรียบเปรียบเทียบไงเนาะมันก็คืออากาศนั่นแหละ
ค่ะ
ที่มันไม่มีอะไรไงไม่มีตัวเราไม่มีอะไรเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถูกแล้ว
ค่ะ เอ่อที่แรกหนูก็รู้หนึ่งกับรู้สองอยู่ทีนี้หนูเลยตัดสินใจทิ้งการปฏิบัติที่อาจารย์บอกทิ้งเลยหนูก็ทิ้งเลยอะค่ะ
อืมอืมถูกแล้ว
ก็เลยเจอแบบเข้าใจแล้วอะค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
อ๋อชัดแล้วใช่ไหมชัดขึ้นเนาะ คือ
ชัดชัดมากเลยค่ะอาจารย์
เออทิ้ง ตอนนี้เราจะไปแบบไม่ไม่มีแบบเขาเรียกว่าคนไม่ไม่ทุกข์อ่ะเพราะมันไม่มีตัวให้ทุกข์ไง
ค่ะ
มันไม่มีอะไรต้องทุกข์แล้ว
ค่ะ วันที่หนูหยุดปฏิบัติอะค่ะมันจะเห็นความว่างว่างทั้งในใจเราว่างทั้งกายแล้วก็ว่างไปทั้งข้างนอกเลยอะค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
คือว่าแบบไม่มีตัวเราในโลกเนี่ยถูกไหมไม่มีตัวเราอ่ะ
ใช่ค่ะ
แต่มันก็รู้แต่มันรู้อยู่เฉยๆรู้อยู่แต่มันรู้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 อยู่แต่ว่าไม่มีตัวเราอ่ะในการรู้อ่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
เออเอออย่างนั้นแหละ อืม
อืม
แล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหมแต่มันก็แทบจะไม่มีอะไรพูดนะถ้าเกิดอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะมันมันก็เหมือนว่าในในใจหนูคิดว่ามันก็น่าจะที่สุดแล้วอะค่ะมันมันคง
ใช่ใช่ใช่
ไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้วค่ะปล่อยอย่างเดียวใช่ไหมคะอาจารย์
เออใช่ใช่มันมันตอนนี้มันไม่มีอะไรแล้วแล้วของของคุณเนี่ย ตอนที่สัมสัมเอ่อคุยกับคุณคราวที่แล้วเนี่ยคุณก็วางได้เยอะเนาะ วางทั้งความโกรธไอ้เรื่องเรื่องเอ่อรักโลภโกรธหลงอะไรมันวางไปเกือบหมดแล้วไง
ค่ะ
จิตมันที่จริงจิตตอนนั้นมันมันก็ขึ้นไปเยอะเหมือนกันนะ
ค่ะ
ระดับของมันนะเนาะ
ค่ะ
แล้วคุณมาวาง
ค่ะ
<coughs> มาวางธาตุรู้อีกทีหนึ่งอะเนาะ มาวางการกระทำการปฏิบัติปุ๊บคุณก็ขึ้นเลย
ค่ะ
ของคุณน่าจะจบนะของคุณน่าจะจบชาตินะดูแล้วเนาะ
ค่ะ
มันมัน
แล้วหนูขอกราบขอบพระคุณอาจารย์นะคะที่ช่วยชี้ชี้แบบว่าต้องจบยังไงอะค่ะ
อืม อืมอืม
ค่ะ
เพราะเดี๋ยวของคุณเนี่ยมันจะมันจะมีเรื่องเกี่ยวกับไอ้ ตอนเนี้ยคุณต้องมาสู้กับอุปทานทั้งหลายนะ เพราะว่าถึงถึงจะว่างอย่างนี้ก็จริงอ่ะแต่ว่าอุปทานเนี่ยบางทีมันมีอุปทานพวกละเอียดนะนะอีกอีกห้าอย่างเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เออเดี๋ยวคุณเนี่ยไปเปิดดูนะถ้ามีโอกาสศึกษาไอ้พวกสังโยชน์นะ สังโยชน์สังโยชน์มันมีอีกห้าตัว เดี๋ยวผมจะไล่ไล่เรียงเนาะ
ค่ะ
สังโยชน์เนี่ยมันจะมีห้าตัว
ค่ะ
นะที่ว่าเป็นระดับอรหัตมรรคเนาะ ที่เดินอรหัตมรรคอ่ะ
ค่ะ
คือห้าตัวนี้เป็นห้าตัวสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
มันจะมีตัวไอเนี่ยเออ
ค่ะ
เออ มานะ มานะเนี่ยคือการเออเขาเรียกว่าไปชอบไปเปรียบเทียบอ่ะ พอเราอยู่ขั้นสูงปุ๊บเราจะชอบไปเปรียบเทียบคนนั้นต่ำคนนี้
ค่ะ
คนนี้สูงคนนี้เท่ากันอย่างเงี้ยไอ้ตัวเนี้ยต้องระวังนะตัวนี้เขาเรียกว่ามานะ
อ๋อ
แล้วแล้วเกิดแล้วก็พวกอารมณ์ละเอียดอ่ะคุณจะเห็นว่า
ค่ะ
คุณอยู่ในไอ้ตรงนี้ปุ๊บมันจะมีอารมณ์ละเอียดถูกไหม อารมณ์แบบว่างๆสบายๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไอ้เนี้ยคุณต้องดูว่าคุณชอบมันหรือเปล่า
ค่ะ
ก็ต้องสังเกตเพราะอารมณ์พวกนี้เป็นอารมณ์ละเอียดเนี่ยที่ที่
ค่ะ
ที่เราไม่เคยเจออ่ะ พอมันว่างปุ๊บเราจะชอบอารมณ์ละเอียดพวกเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
นะมันบางทีมันชอบไปโดยไม่ไม่ได้ตั้งใจเนาะ เขาเรียกว่ารูปราคะนะรูปราคะ
ค่ะ
และอารมณ์ละเอียดแบบไม่มีตัวตนอ่ะนะไม่มีไม่มี เขาเรียกว่ารูปอ่าอารูปราคะคือไม่อาศัยรูปอ่ะนะ
ค่ะ
รูปราคะอรูปราคะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ เอ่อ อีกตัวนึงคืออุทธัจจะเนาะอุทธัจจะคือความฟุ้งซ่านเล็กๆน้อยๆอ่ะ นะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นมีอารมณ์น้อยใจนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย หรือ
อ๋อค่ะ
เราทำทำดีแล้วเอ๊ะทำไมไม่ได้ดีอะไรประมาณนี้อารมณ์พวกนี้มันก็จะมีเนาะ
อ๋อค่ะ
เออแล้วก็แล้วก็ไอ้ตัวสุดท้ายคืออวิชชาเนาะ อวิชชาหมายถึงว่าไอ้ที่กล่าวมาทั้งหมดนั่นแหละ
ค่ะ
ไอ้อารมณ์ละเอียดทั้งหลายแหล่เนาะที่เป็นอารมณ์ละเอียดคุณต้องสังเกตมันนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าคุณอยู่ระดับสูงเนี่ยคุณต้องสังเกตอารมณ์พวกนี้แหละ นะ
อ๋อ
อารมณ์อะไรที่มันขึ้นมาเราต้องสังเกตให้หมดนะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เออเออเพราะว่าตอนนี้คุณจะต้องเออก็เรียกว่า จะต้องดูอารมณ์ละเอียดนะ นะเพราะเพราะที่คุณผ่านมาเนี่ยอารมณ์หยาบ
ค่ะ
อารมณ์ขั้นกลางเนี่ยคุณผ่านมาแล้วไงตอนนี้จะมาเจออารมณ์ละเอียดนะ
ค่ะ ค่ะ
คุณก็ต้องดูว่าเราไปคล้องแวะกับอารมณ์ละเอียดอะไรหรือเปล่านั่นแหละ
ค่ะ
นะเพราะว่าคุณเห็นธาตุรู้แบบสมบูรณ์แบบแล้วไงว่ามันเป็นอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันเป็นว่างทั้งนอกข้างในคุณต้องอยู่ตรงนี้ไปเรื่อยๆร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ค่ะ ค่ะ
ถึงจะสิ้นสิ้นภพจบชาติเนาะ เนี่ยประมาณเนี้ยนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
ต้องอยู่อย่างนี้ให้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ มีอารมณ์อะไรกระทบอะไรเงี้ย
ค่ะ
เพราะเดี๋ยวมันก็จะต้องมีอารมณ์เอ่อที่ที่เราเขาเรียกว่า เรามีอุปทานอะไรเงี้ยเนาะที่มันจะเกิดขึ้นมาเนี่ย เราก็ต้องดูไปเรื่อยๆนี่แหละที่จะฝากคุณนะ
ค่ะ ค่ะ อ่าหนูหนูก็ไม่ไม่อะไรค่ะก็แค่ก็แค่แบบว่า ทุกวันนี้มันก็ก็รู้สึกดีแล้วอะค่ะ
อืม
มัน
มันจะดีไปอีกเออมันจะดีไปอีก
ไม่ ค่ะค่ะ ค่ะ ก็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 อยากโทรมาขอบคุณอาจารย์นะคะ
อืมก็ก็ดีแล้วนะผมผมส่ง
ค่ะ
ผมส่งขึ้นฝั่งไปทีละคนเนาะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ผมผมรับเออผมก็เนี่ยตอนนี้จะจะทยอยรับเออผู้โดยสารใหม่ๆ <laughs> ที่จะข้ามฟากไปเนี่ย ก็ยินก็ยินดีด้วยเนาะที่คุณ
ค่ะค่ะ ค่ะ
เห็นสภาพที่มันไม่ไม่มีอะไรแล้วเนาะไม่ไม่เหลืออะไรแล้ว
ค่ะ อ่าก็ก็ไม่ลังเลสงสัยอะไรแล้วอะค่ะก็จะอยู่อย่างนี้เรื่อยๆไปอะค่ะอาจารย์ก็ว่าหนูก็คิดว่าน่าจะน่าจะรู้ชัดแล้วอะค่ะ
อืม อืมอืม ใช่หนูไม่มีมันไม่มีอะไรสงสัยแล้วไงฮะมัน
ค่ะ
มันเห็นเห็นสภาวะนิพพานชัด
ค่ะ
นะมันก็ตอนนี้มันมันมันขึ้นอยู่กับอุปทานแล้วในความยึดมั่นถือมั่นน่ะ
ค่ะ
มันจะมีความยึดมั่นละเอียดน่ะคุณจะไปติดมันหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ
อ๋อค่ะ
ถ้าไม่ติดก็คุณก็เออถ้าคุณไม่ติดอ่ะก็จบงานแล้วนะติดถ้าไม่ติดนะจบงานแล้วเนาะ
อืมไอ้ ค่ะ คือคือไม่ไม่ให้ติดความละเอียดเหรอคะ
ความละเอียดก็ไม่ติดครับถ้าติดก็คุณก็จะไม่จบไงคุณจะเป็นแค่อรหัตมรรคไง
อ๋อ
ถ้าถ้าเกิดคุณต้องถ้าเกิดคุณจะเป็นผลเนี่ยคุณต้องวางความละเอียดพวกนี้ให้หมดเลย
อ๋อค่ะ อ๋อ
ความละเอียดก็เอาไม่ได้ฮะความละเอียดนะ
ค่ะค่ะ
มันต้องมองว่าอะไรไม่มีอะไรเป็นของเราสักอย่างเนาะไอ้ธาตุรู้ก็ไม่ใช่เราอ่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
อย่าไปยึดธาตุรู้เด็ดขาดถ้ายึดปุ๊บเนี่ยมันจะมันจะกลายเป็นแค่อนาคามีอ่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
อนาคามียังยึดธาตุรู้อยู่ถ้าเกิดเป็นอรหัตมรรคอรหัตผลเนี่ยเขาไม่ยึดพวกนี้แล้ว
ค่ะค่ะค่ะ
เขาทิ้งหมดเลยนะแม้แต่ธาตุรู้ก็ไม่เอา
ค่ะ
ธาตุรู้ไม่ใช่เราเหมือนกันนะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะแต่ของคุณนะสูงนะถือว่าสูงนะนะระดับสูงทีเดียว
ค่ะ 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 ก็ขอขอบคุณอาจารย์นะคะ
อืมครับครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ